วันดีอีกวันหนึ่งที่เราได้ มาร่วมกันณที่แห่งนี้ เพื่อที่จะมาแสดงมุทิตาจิต กับคุณครูไพโรจน์ คะสกุล ซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่โชคดี ในวันที่ 30 กันยายน 2566 นะครับ ที่ท่านได้เกษียณอายุราชการในวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย ของชีวิตราชการของท่าน และก็วันนี้ก็เป็นวันที่ท่านจะต้องลงชื่อมาปฏิบัติราชการวันสุดท้ายเช่นกันนะครับ ก็ขอให้คุณครูไพโรจน์นั้น ได้ใช้ชีวิต ในวัยเกษียณ ท่านอยากจะทำอะไรก็ตามใจที่ท่านอยากจะทำนะครับ ก็ขอ ให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ สิ่งไหนที่ทางโรงเรียน ได้ก้าวล่วงท่านก็ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณครูไพโรจน์มีความสุขความเจริญอายุยืนตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ปีเดียวนะ 53 ล้านหายเกลี้ยง แล้วติดลบอีก6 ล้าน
ค่ะ คุณครูไพโรจน์นะคะก็จะได้กล่าวนะคะความรู้สึกนะคะตั้งแต่ที่อยู่ที่นี่นะคะ ขอเรียนเชิญคุณไพโรจน์ค่ะ
เรียน ท่านผู้อำนวยการเดชานะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี และท่านผู้อำนวยการ คุณครูทุกท่าน ที่ คุณครูที่เป็นครูเก่า เพื่อน ลูกศิษย์ทุกคน ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผม รับราชการที่โนนสูงศรีธานีเป็นที่แรกและที่สุดท้ายนะครับก็ไม่ได้ไปไหนรักและภาคภูมิใจในศรีธานีมากนะครับเปรียบเสมือนตัวเองเนี่ยเป็นคนอำเภอโนนสูงแล้วนะครับเพราะว่าชีวิตค่อนชีวิตอยู่ที่อำเภอโนนสูง ครับ ผมคงไม่ลืมสถานที่แห่งนี้ตลอดชีวิตของผมนะครับแล้ว งานในวันนี้นะครับก็ ขอขอบพระคุณ ฝ่ายบริหารคุณครูทุกท่าน นะครับ นักเรียนทุกคนนะครับคนงาน นะครับที่ จัด งานให้ผมในวันนี้ครับผมไม่มีสิ่งใดในชีวิตนะครับ ที่จะซาบซึ้งเท่ากับสถานแห่งนี้ ขอขอบพระคุณครับ
นะคะ ค่ะและลำดับต่อไปมอบของที่ระลึกให้กับคุณครูไพโรจน์ คะสกุลค่ะ
ขอบคุณมากครับ พอดีวันนี้